สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอทิตยาเชื้อหมอ นักศึกษาโปรแกรมวิชาชีววิทยาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนเราถึงมีลักษณะทางพันธุกรรมไม่เหมือนกันค่ะ
ลักษณะทางพันธุกรรม หรือ Genetic Character เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด เช่น จมูกโด่ง จมูกแบน ผมหยิก ผมตรง ผิวดำ ผิวขาว เป็นต้น ลักษณะดังกล่าวมักมีลักษณะเหมือนกับพ่อแม่ ดังนั้นลักษณะเหล่านี้จึงสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ได้ ซึ่งเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งได้แก่ยีน ยีนคือหน่วยพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซม มีลักษณะเรียงกันเหมือนสร้อยลูกปัด ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปยังลูกหลาน ในคนจะมียีนประมาณ 50,000 ยีน แต่ละยีนจะควบคุมลักษณะต่างๆทางพันธุกรรม
ยีนนะคะมีอยู่2ชนิดนะคะ ได้แก่ยีนเด่นและยีนด้อยนะคะ ยีนเด่นนะคะคือยีนที่แสดงออกมานะคะ แม้มีเพียงยีนเดียวนะคะ ค่ะสำหรับยีนด้อยนะคะ คือยีนที่จะแสดงออกมาได้นั้นนะคะ ต้องมียีนด้อยทั้งสองยีนอยู่ควบคู่กันนะคะ ค่ะเรามาลองยกตัวอย่างกันนะคะ ค่ะเรากำหนดให้นะคะ A ใหญ่นะคะ เป็นยีนเด่นนะคะ และกำหนดให้ A เล็กนะคะ เป็นยีนด้อยนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเราให้ยีนเด่นกับยีนด้อยนะคะ อยู่ควบคู่กันนะคะ ลักษณะที่ออกมานะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะเด่นนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลักษณะออกมาจะปรากฏเป็นลักษณะด้อยนะคะ คือมียีนด้อยนะคะ2ยีนยืนคู่กันอยู่นะคะ ถึงจะมีลักษณะออกมาเป็นลักษณะด้อยค่ะ
โครโมโซมในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตประกอบด้วย นิวเคลียส เยื่อหุ้มเซลล์ ไซโทพลาสซึม เมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูนิวเคลียสของเซลล์ที่กำลังแบ่งตัว จะเห็นโครงสร้างมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ เล็กๆ ขดไปมา เรียกโครงสร้างนี้ว่าโครมาติน เมื่อเซลล์โครมาตินขดแน่นมากขึ้นและหดสั้นลง จะมีลักษณะเป็นแท่ง เรียกว่าโครโมโซม โครโมโซมแต่ละโครโมโซมประกอบด้วยแขนสองข้าง เรียกว่าโครมาติด ซึ่งแขนทั้งสองจะมีจุดเชื่อมกัน เรียกว่าเซนโทรเมียร์ เกรเกอร์ เมนเดล ได้ศึกษาวิธีการปรับปรุงพันธุ์พืช ได้ผสมพันธุ์ถั่วลันเตาเพื่อศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม
ค่ะจากการศึกษาลักษณะของถั่วลันเตานะคะ ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันถึง 7 ลักษณะนะคะ ซึ่งได้แก่นะคะ รูปร่างของเมล็ดนะคะ เมล็ดเรียบนะคะ จะเป็นลักษณะเด่นนะคะ เมล็ดขรุขระจะเป็นลักษณะด้อยนะคะ สีของเมล็ดนะคะ เมล็ดสีเหลืองจะเป็นลักษณะเด่นนะคะ เมล็ดสีเขียวจะเป็นลักษณะด้อยนะคะ สีของดอกนะคะ สีแดงจะเป็นลักษณะเด่นนะคะ สีขาวจะเป็นลักษณะด้อยนะคะ ค่ะ ตำแหน่งของดอกนะคะ ดอกที่ลำต้นนะคะ จะเป็นลักษณะเด่น ดอกที่ปลายยอดจะเป็นลักษณะด้อยค่ะ รูปร่างของฟักนะคะ ฝักอวบจะเป็นลักษณะเด่นนะคะ ฝักแฟบจะเป็นลักษณะด้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นสีของฝักนะคะ ฝักสีเขียวจะเป็น ลักษณะเด่นนะคะ ฝักสีเหลืองจะเป็นลักษณะด้อยค่ะ ความสูงของต้นนะคะ ต้นสูงจะมีลักษณะเด่นนะคะ ต้นเตี้ยจะเป็นลักษณะด้อยค่ะ ค่ะ ความผิดปกติที่เกิดจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ มีอยู่ 2 แบบนะคะ คือความผิดปกติบนออโตโซม และความผิดปกติบนเซ็กโครโมโซมค่ะ
ความผิดปกติของยีนบนออโตโซมหรือโครโมโซมร่างกาย คือโครโมโซมคู่ที่ 1 ถึงคู่ 22 อาการป่วย เช่น คนแคระ โรคธาลัสซีเมีย โรคผิวเผือก เป็นต้น ความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศหรือเซ็กโครโมโซม คือโครโมโซมคู่ที่ 23 อาการของโรค เช่น โรคตาบอดสี ซึ่งเกิดจากพ่อแม่เป็นพาหะและถ่ายทอดลักษณะไปยังลูกหลาน
ค่ะ จากการที่ได้ศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมนะคะทำให้เราทราบว่า ในร่างกายของคนเรานะคะ มีหน่วยพันธุกรรมนะคะทำให้คนเรานะคะ มีลักษณะไม่เหมือนกันค่ะ ดิฉันหวังว่าความรู้ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ